ถาม
พ่อใหญ่ บ้านชุมพรเริ่มต้น อันตั้งอยู่ไส
เจ้ายำเขาบ่แหลกบ่
ตั้งอยู่คุ้มในบ้านมันนะ
แล้วแรงนี่แหละ
แต่กี้แต่ก่อนนั่น มันมีเฮือนอยู่เจ็ดหลังคา
เจ็ดหลังคาบ่
พ่อใหญ่ก็เห็นนั่น พ่อใหญ่บ่ทันเห็น เห็นแต่เฒ่าหลวงชุมพลบ่เห็น แม่ใหญ่หัวสวยเห็นอยู่ เพิ่นมาตั้งมาพร้อมผ้าขาวลาวเวียงเฮานี่ผู้ศักดิ์สิทธิ์อยู่เดี๋ยวนี้ก็ได้
พ่อใหญ่มาแต่บ้านใด มาแต่บ้านนี้บ่
พ่อแม่พามาแต่ไสพ่อ
หรือว่ามาแต่บ้านอื่น
พ่อแม่เจ้าพามาแต่ไส
อ้อ
คือเกิดอยู่นี่
กูเกิดอยู่นี่ล่ะ
บ่ แต่ว่าผู้บ้านนี้เพิ่นมาแต่ไสหั่นตัวเพิ่น
ตัวแม่ใหญ่หัวสวยมาแต่ยโส
โอ้ มาแต่ยโส
มานำลำน้ำยางบ่
มานำเรือ
มานำน้ำยางบ่
ขี่ช้างมาสามตัว
โอ้ มานำช้าง
เพิ่นเป็นคนมี ลูกสาวผู้เดียวเพิ่นเป็นลูกกกหมู่
โอ้ ขี่ช้างมาจนตัวเพิ่นวันเถาะ
มาก็
มื้อเนี่ยสิโดนคักบ่เนาะ
เลี้ยงช้างปันลูกปันเต้า
คือว่าที่แรกตั้งอยู่ทางพี้
ทางไหน
ทางอันบ้านเก่าพี้
ทางกุดน้ำใสนั่นบ่ มาตั้งหาหนึ่ง แต่ว่าตั้งก่อนมันซุมนั้น มันฮ้างไป มันเข็ด มันอยู่บ่ได้
มันเดียด
ซุมอื่นบ่
อยู่ต่อมาจั่งมาตั้ง มันคำดวงเนาะ ตั้งซุมมาแล้วพุ่นเนาะ
อันใดตั้งก่อนกัน อันอยู่กุดน้ำใสตั้งก่อนบ่
เออ กุดน้ำใสตั้งก่อน
มันก็ย้ายไปทางคุ้มในบ้านบ่
ย้ายไปโน่นนั่นบ่พ่อ
แม่ใหญ่หัวสวย ครับ เฒ่าหลวงชุมพล พ่อใหญ่สิเว้าประวัติให้ฟัง แล้วก็บ้านนี้ก็แต่กี้คนหมานยาลาว คันผู้ใดติดหนี้หลายก็เอาโซ่ไปใส่ เอามาเป็นข่อยเป็นข้า
เป็นข้า เป็นข่อย
เอามาอยู่เป็นลูกจ้าง โอ้ย บ่ได้จ้าง เอามาเฮ็ดซื่อๆ เพราะว่าเฮ็ดใส่
พวก
ให้แต่กินข้าวอย่างเดียวบ่
คือให้กินข้าวอย่างเดียว
เอามาล่ามไว้เฮือน มันคันโทษหลายๆ ก็ใส่คาตีแล้วก็โค่นจ่อไว้ เอาขาเข้าแล้วก็ตีตะปูติด
นี่ยืมกับเงินบ่ให้นั่นบ่ เฮ็ดจังซั่น
เออ
ทำโทษ จ่อไม้ไผ่
เออ ฟังมา
หลักของคนเฮานี่แหล้ว เห็นนอนนำพ่อใหญ่คำหล้าพุ้น
เจ้าได้เห็นบ่
เห็นอยู่
อุ้ย
กกขามเนื่องห้อยเพิ่นนั่น เอาคนโยงก็เห็น
อันกกขามใหญ่
เอากกขามแม่ย่านางบ่ มองหันบ่
เออ
โอ้ หม่องพ่อใหญ่วันไส้ว่าปลูกโซ่ปลูกช้าง เอาเพิ่นเห็นอยู่บ่พ่อใหญ่วันไส้
จักแล้วมันสิเห็นตัวมันยังเว้า
เพิ่นว่าเห็นเด้ อันผูกช้างไปหั่นว่าซั่น
กูเห็นอยู่กกไม้
เออ ฟังบาด ฟังเพิ่นเว้าไป
บ้านอยู่ต่อมากะ ว่าจะตั้งเฒ่าหลวงจุมพลเป็นนายอำเภอ นายอำเภอ
เป็นผู้ใดหั่นหลวงจุมพลมันไผ
เป็นผัวแม่ใหญ่หัวสวยกูก็ยังว่า
โอ้ ผัวแม่ใหญ่เจ้าวัน บ่แม่นพ่อวันบ่ แม่นผัว แม่นพ่อใหญ่เจ้าวัน
เออ กูบ่ทัน กูบ่ทันเห็นเนาะ โตเห็นแต่แม่ใหญ่
เพิ่นตายบ่
เพิ่นตายก่อนนั่นแหละ
เพิ่นตายก่อน เห็นแต่แม่ใหญ่ บ่เห็นพ่อใหญ่
ปีที่แรกนั่น ที่ตั้งแล้วก็เลยอัน เพิ่นพยายามลอบเอาปลามาสู่หมู่กิน หมู่มาถ่าอยู่เฮือนอยู่ซานได้หลายนั่น เงียกโดนกินตายคาหั่น หมูบอยู่ลงรอบหั่นน่ะ
เพิ่นชื่อหลวงหยังเกาะ
หลวงจุมพล
หลวงจุมพลบ่
ผัวผู้ที่สองวัน ผัวผู้ที่แรกชื่อหลวงกระเซิน บ้านอยู่ต่อมาบ้านนี่กะ พอตายแล้วปุ๊บ ตกปีที่สองมาหั่นนี่ เพิ่นมากินพ่อใหญ่แหล่อยู่ท่าไปปลูกยาฟังยัง
เงียกบ่คือมันน่ะ
เงียก
อุ้ย เงียกกินคนมีอีหลีตัวนี้
ว้าย เป็นข้อง
เหยียดคือหยังแต่กี้
ข้อง ข้องคง
ใช้ชื่อยังบะ แต่กี้มันแม่นน้ำกระเทกกระท่อง
เฒ่าขุนบ้านขุนเมืองมันอยู่สี่เฒ่า มีไชยเสน มหามาตย์ จันทมาศ ราชปรินทร์ อินทปัญญา
ชื่อผู้ใด
มาลงความเห็นกันว่า
มีแต่ชื่อจังซั่นน่ะ ชื่อซ้ำไทลาว
ว่านั่นถ้าว่าซั่น ความผู้หนึ่งก็ว่ายัง ความสองก็ว่ายัง เบิดที่เบิดแดนน่ะ ผู้ใดได้ยินข่าวก็บอกต่อกันไปว่าซั่น
ความยังนั่นบ่
เออ ความผู้เดียวก็ตามเนี่ย เบิดหรือยัง เหลียวคืนหลังสิ
ให้ว่ายัง
ยัง ว่าจั่งซี้ มันถ้ากินผู้ยังหลงกลซุมนี่ซั่นดอก ก็เลยได้มาตั้งผู้ใหญ่บ้านใหม่ฮะเนี่ย ตั้งผู้ใหญ่บ้านใหม่ก็ได้เฒ่าคำหล้าละก่อนหมู่
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ใจบ่
เออ ได้เฒ่าคำหล้าแล้วนั่น หลังจากเฒ่าคำหล้าแล้วนี่จั่งมาแม่นเฒ่าบัวฮ้อง เฒ่ากำนันบัวฮ้อง
คำหล้านี่ผัวแม่ใหญ่นางบ่
แม่นพ่อ พ่อดอกเว้ย
โอ้ เออ พุ่นล่ะ พ่อ
พ่อแม่นาง
พ่อใหญ่คูณมาแต่ได้กูปรากฏเห็นนั่น ยาวๆ ช่วงยาวๆ ดอก
แต่พ่อใหญ่เป็นเด็กน้อยนี่มีเฮือนจักหลัง
เออ แต่มาอยู่ที่แรกมีเฮือนจักหลัง
แต่พ่อใหญ่น้อย
แต่คุ้มนี่ คุ้มมาในบ้าน คุ้มกูเกิดมันมีอยู่ประมาณหกหลังคา เจ็ดหลังคานี่แหละไป
เอา คือสิน้อยแท้ คุ้มอื่นก็มีอีกบ่
คุ้มอื่นก็ย้ายมานำบ้านน้อยนี่แหละ ห่างออกมาจักหน่อย บ้านน้อยอีหลีแม่ใหญ่โตมาตั้งอยู่เดี๋ยวนี้นี่ พ่อใหญ่ฟ้าโบกับพ่อใหญ่พิงกับพ่อใหญ่พุทธโตมาตั้งคุ้มบ้านน้อยนี่ เออ บ้านอื่นมาจั่งซี้ เขาเจ้าสิไปไหว้ธาตุ ก็มาเซานี่นะ
โอ้ สิไปธาตุพนม
เออ
มาเซาบ้านนี้
มาเซาอยู่นำวัดนำศาลา
หาบนี่แหละไปไหว้ธาตุ
เซาแล้วก็เลยได้ตั้งชื่อว่าบ้านชุมพร
เป็นหยังคือได้ตั้งชื่อว่าบ้านชุมพร
คนมาซุมกันหลาย
โอ้ คนซุมเลยว่าชุมพร
สิไปไหว้ธาตุจั่งซี้ก็มาร่วมนี่
มาซุม
บักหนึ่งหาบหินซาห่อข้าวสิไปถวายธาตุ ไปฮอดลำบรรชาติบักนั่น แต่กี้คน 8 ศอกเด้ ร่างใหญ่ ไปไว้งายางสี่งาว่าซั่นโลด มันเอาใหญ่ขึ้นเอารถไปวินสมัยนี่ ไปวินเอาก็วาง 3-4 ปีขึ้นหลังนี่ ไปวินเอาไป
มันแม่นเท่ากะติกนี่มันติบข้าวน้อย
บ่ บ่แม่นเว้าติบข้าวน้อย เว้าอันนั้นเด้ เว้าอัน
ก้อนหิน
ก้อนหินมาถวายธาตุ โตคาถาหอบพุ้น ก้อนหนึ่งหนึ่งมันส่ำห้องเฮียนเฮานี่ ห้องหนึ่งพี้ อันนั้นหาบซาห่อข้าวแต่กี้ คนแต่กี้ มันเมื่อยมันเลยมาไว้ลำบรรชาติ
เลยบ่เอาไปฮอดธาตุ
เออ ค้างไว้หั่นโลด ต้นนั้นใหญ่โหงซา
มันเป็นจั่งใดหั่นบ้านเฮาบ้านนี้เว้าเรื่อง
อยู่ต่อมานั่น ก็เลยเอาไปไหว้ธาตุแล้วก็เขาไปเอาแล้วก็ บ้านเฮานั่นก็เจ้าฮักบ้านนี่ ถ้าผู้ใดนับถือดีก็ดี บ่ดีก็เป็นโตมาให้เห็นโลดได้เดียว เจ้าผ้าขาวมานำศักดิ์สิทธิ์ที่สุด
ผ้าขาวอยู่วัดเฮา
เออ ผู้นี้อยู่ ป.3 ป.4 นี่ล่ะ
จำได้ดีคักเนาะ
ได้เว้ากับพ่อใหญ่ ได้เว้ากับ
โรงเรียนอยู่ไสตะกี้
หือ
โรงเรียนอยู่ซื่อใดตะกี้
โรงเรียนก็อยู่วัดบ้านเฮานี่แหล้ว อยู่ฮ่มม่วงฮ่มโพธิ์นี่แหล้ว
อยู่วัดบ้านนี่บ่
เออ มีศาลาน้อยๆดอก ศาลา ป.1 ป.2 ชั้น ป.เตรียมซะกันทีแรก จั่งมานั่น
จั่งสิมาหลาย
กูเลยพากันเล่นอยู่ฮ่มอันนั้น เปเล็บเสียผีเปเสียตบมืออ้อมอยู่เลย งูเขียวใหญ่หรือมาตอดได้ยามใดคะนี่
มันผิดมันบ่
เฒ่าผู้ใหญ่เลย บ่เหลียวบ่รู้อยู่เครื่องโค้งนั่น ว่างูตอด เฮ้ย กูบอกกับว่าซั่น ไป กูพาไปย้อมว่าซั่น เฒ่าผู้ใหญ่ มาย้อมมากราบมาไหว้แล้วก็ เอาฮากโพธิ์นั่นล่ะเป่า ก็ดีเท่านั้นเดียว ส่วนงูมันอยู่เทิงต้นพุ้น
เจ้าจำได้คักนะ ข้อยก็จำบ่ได้ แต่น้อยมาข้อยยังจำบ่ได้
กูเป็นเด็กน้อย ป.เตรียม จั่งว่ากูเว้าสวนกับครูพันธุ์อยู่ <laughs> มาสวนหยังว่าซั่นเนาะ คนโบราณ เจ้าบ่ได้บวชว่าซั่นเนาะ
เอาเว้าบ้านเฮานี่ล่ะ เขาสิทาย เขาสิฟัง
อยู่ต่อมาหั่นกะ เลยมาตั้งอันพ่อใหญ่อันกำนันบัวทอง บัวฮ้อง ตั้งอันผู้นั้นเบิดอายุไปแล้วก็
บัวฮ้องนี่แม่นพ่อไผ เป็นเฮียนหลังใด
พ่อพวกครูปาน พวกครูนิด
โอ้ ไปเลย ทางพุ่นบ่บาด ไปทางพุ่นแล้ววันต่อไป
อยู่ต่อมาจังมาตั้งสมหาวัน พ่อใหญ่กำนันบุญมานี่
มหาวัน
มหาวัน
โอ้ พ่อใหญ่ แม่ใหญ่เฮียน แม่ใหญ่ถ่าย พ่อใหญ่หมู่ข่อยนี่บ่
เออ
โอ้ เออ
เป็นจังซั่นดอกประวัติมัน เมื่อเวลาเป็นมาเป็นมาเนี่ยก็ ตั้งได้สุคนแล้วนั่นก็ เลยมาตั้งเป็นตำบล ขึ้นนำกันเบิดละแถวนี่
ตำบลชุมพรน่ะ
มันบ้านบ่ใหญ่ บ้านใดก็ได้หั่นๆ
มีแต่บ้านน้อย
น้อยๆ ตกขอบแคบๆ บ้านหนองแวงมันก็บ่เคิ่งบ้านเฮาเด้
บ้านหนองแวงน้อยกว่าบ้านเฮาบ่ตะกี้
บ้าน เออ บ้านหนองแวงใดก็ตามน้อยกว่าเบิดตะกี้ บ้านนี้ บ้านเฮามันแตกหนีหั่น ว่าเทียนนี่ในที่หน้าหน่อย รุ่นพ่อกู รุ่นพ่อใหญ่บอน รุ่นเต่าแก้ว รุ่นใดก็ย้ายไปบ้านโป่งส่วนหนึ่ง ไปอยู่เชียงรายส่วนหนึ่ง หนีไปอยู่หนองแหนอีกครึ่งบ้าน
หนองแหนทางใด
หนองแหน
อำเภออีหยังหนองแหน
หนองแหนมันขึ้นยโส มันขึ้นยโส
ทางยโสบ่ เชียงรายกับพุ้นทางเหนือพุ้นบ่
ขึ้นยโส
ไปอยู่เชียงราย ไปอยู่บ้านโป่ง
เดี๋ยวนี้พ่อแท้กระบวน
เพราะว่านามีแต่อยู่หลุดนั่น เลาะยัง
ตะกี้มันบ่ทันได้มีนา
บ่ทันได้มีจังซี่ โน่นแฮงซี่บ่มี
เพราะว่าเติมมันหน้าทงตีนบ้านนี่ มันเป็นเจ้าเดียวกัน
เบิดหั่น
พ่อแม่เดียวกันเบิด ไล่ไปแต่ตีนบ้าน ไล่ฮอดหนองสองห้องเลย ไล่มาแต่บางเดือแม่ยายม่อน แม่ยายม่อน แม่ยายซ่า แม่ยายซ่าแล้วก็ซ่าน้อย ซ่าใหญ่ มันมีสองซ่า
มีสองเจ้าท่านบ่ผูกเอา จากยองเอานาแถวนั้น
มันมูลเพิ่น บ่ มูลแม่ใหญ่ คุณมาแบ่งกันออก แม่ใหญ่หัวสวยนี่ได้ฝ่ายนี่ ชุมนั้นก็ได้ฝ่ายนั่น ของเฒ่าอำหมู่นี่ก็แม่นเด้ ของไอ้ห้อยสีหมู่นี่
ของแม่ยายนางแม่น
ขึ้นฮอดหนองสองห้องปั๊บ เป็นซี่ดอก แม่ยายจานเด้น่ะ กูเอิ้นนำเพิ่น แม่ยายเขียว ชื่อเพิ่นอีหลี แม่พญาจันทร์คูณ
โอ้ แม่ยายเขียว
เออ
แม่แม่ยายนาง
แม่เบิดเลย แม่เบิดที่ เป็นน้องผู้ติดกันกับแม่ใหญ่หัวสวยกู
โอ้ จังซั่นตัวน
บาดก็มาหาแม่ใหญ่เบ่ง แม่ใหญ่ส้มนี่แหละ ซุมผีเสื้อเขาเจ้านั่น
แสดงว่าเบิดบ้านนั่นมีจุ่มนี่ตัวใหญ่ขนาดตะกี้
เพิ่นบอกอยู่ เพิ่นบอกกูอยู่ว่า โอ้ย คันกูตายกูก็สิกลับไปบ้านเก่ากูพุ้นดอกว่าซั่น บ้านเก่าเพิ่นอยู่สกลเวียงวัง เพิ่นเป็นคนยวนเด้
อยู่สกลบ่
ห้วย ยวนกับต่อกันกับแก้วโลดแนวตุยวน
กะทางสกล ทางนครพนมพุ้นตั๊ว แม่นบ่
ไม้ร่มแบงดอน ไม้ร่มแบงอันแดนแก้วว่าซั่น เกิดขึ้นมาแบ่งเป็นคนละทางโลด
ไม้
ตั้งเดิ่งขึ้นไปไผไปมันหนึ่ง
โอ้ ไม้แบ่งให้
แบ่งมันตั้งแต่ข้าวสินไส้เที่ยวมา หายักษ์กุมภัณฑ์หมุนมัน มาหอยสังหลุดมามันหลุด
อ๋อ
เนื่องไว้เลยแต่ข้าวพุ้น สันเดประวัติมัน
แม่นอยู่
อันนี้บ่เห็นกับตาดอก ผู้เฒ่าเว้าให้ ผู้เฒ่าเว้าให้ฟังต่อมา
ผู้เฒ่าเพิ่นเล่าให้ฟัง
เพิ่นเลยเอิ้นไม้ร่มแบงแดนแก้วว่าซั่น ต่อทางหนึ่งแม่นแก้ว ต่อทางหนึ่งแม่นยวน อยู่ฝั่งแม่น้ำมหาสมุทรแปซิฟิกพุ้น
แปซิฟิก
คันสิไปกรุงปักกิ่งสิกะ ขึ้นเครื่องบินไอพ่นจากเมืองนั่น สิไปกรุงปักกิ่งนี่ 4 มื้อ 4 คืนยังพ้นว่าซั่น
มานี่ตั้งกำนันแล้ว กฎของเขาเจ้าเป็นจั่งใดหั่นพ่อ แต่โบราณแต่ผุนกฎตั้งกำนัน
แต่โบราณนั่นเคร่งครัด ผู้ใหญ่บ้านก็อำนาจหลาย สั่งให้คนไปทำงานเพชรบูรณ์พุ้นก็ได้
โอ้
ขัดขวางบ่ได้ อำนาจมาแต่ทางวงใน คือมึงจับคนร้ายได้มาขังอยู่เฮือน 3 มื้อ จัง
มาไว้เฮือนบ่
เออ จังเอาไปอันโรงพักเด้
ผู้ใหญ่บ้านบ่เป็นผู้จับ
เออ จับ
ผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้สั่งมันเถาะ
จับนำกันเบิดแล้ว ก็มีผู้ช่วยผู้กำนัน ถึงว่าผู้ใดโทษหนักก็จับ
ใส่โซ่ไว้
เออ คันโทษหนักหลายจังมาใส่คา คันโทษหนักพอสิรับปากได้ เอาผูกโยง เอาแส้ตีใส่กระงอนถึงอันที่แข้งสิ เอามดแดง เอามดแดงมาใส่
ลงโทษได้กี่
เออ คนโบราณหัว ก็เลยได้มาจังซั่นแล้ว เพิ่นก็เลยมาอยู่แล้ว แม่ใหญ่หัวสวยนั่น เป็นลูกสาวผู้ดีกว่าหมู่ บ่เคยทุกข์เคยยากอีหยัง จูดป่าเข้าก็มีว่าซั่นงวดหนึ่ง คนมอดเอาทัน
แล้วเอาแต่ใจสมอง
เออ
เกี่ยวนั่นแหละ
ว่าเกี่ยวนั่นแล้ว
ใจจ้ะ
เออ คนนั้นน่ะ ก็เลยเป็นไป อายุยืนได้ 130 ปีพุ้น
โอ้
แม่ใหญ่นั่น แม่ใหญ่สมก็ยังได้ 120 อยู่เด้
120 พุ้นบ่แม่ใหญ่สม
เออ
ตายแล้ว
120 เบิดเนี่ย แม่ใหญ่นั่นยังได้ 130
คนแต่
แม่กิ่ง
ผู้ยืนก็ยืนอีหลี ผู้พอยืนผู้มีโรคก็ตายไว
แม่กูยังได้ 45 ปีเท่านั้นแม่กู
เออ คันมีป่วยเป็นโรคนั่นก็ 45 คันเป็นโรคชราผัดอยู่โดนติ
130
คันบ่มีโรคมาแทรกก่อนเนาะ
มันตั้งเป็นกฎหมายอันยาลาวแต่กี้แต่ก่อนนั่น ใช้เงินบาทเงิน 10 สตางค์ 5 สตางค์ 10 สตางค์ เงินเหรียญ เป็นนั่น
พ่อใหญ่วันชัยเพิ่นว่าเพิ่นเห็นกกขามใหญ่ มีช้าง มีโซ่อยู่
กกขามใหญ่ มีพระโพธิ์
เออ อาจมันสิจำได้ก็ได้ มันเป็นเด็กน้อย
มันเป็นเด็กน้อย
เห็นอยู่ดอก
โซ่ ตอนเพิ่นมาเฮียนโซ่ก็ยังเต็มมันนั่นเพิ่นอยู่แหม เต็มมันหีบไม้เพิ่นแหม
เออ
มันเก็บไปไว้
ก็แม่ย่านาง พ่อแม่เขาเจ้าล่ะเก็บไว้
อยู่ต่อมานั่น จั่งมาตั้งกำนอกกำนันเพิ่มขึ้นมา เพิ่มมาอยู่ต่อมาจั่งมาตกยุค ป.พิบูลสงคราม บาดนี้กูอยู่ ป.4 แล้วล่ะ
ป.พิบูลสงครามจั่งใดล่ะ
เป็นนายกรัฐมนตรี เป็นผู้ที่ชี้ขาดสั่งให้เฮ็ดอันใดก็ได้เฮ็ด
นายกรัฐมนตรี ป.พิบูลสงคราม เจ้าอยู่ ป.4 ติ
ซุมนักเรียน ม.6 นี่ มันสิฮู้จักว่าเลิกทาสยามใด มึงฮู้จักบ่พอนี่ นักเรียนรุ่นมึงนี่ เอ้า
อ้าว ข้อยบ่ฮู้จัก
เว้ย กูสิเว้าให้ฟัง คันบ่ฮู้จัก
เอา เว้ามาค่ะซั่น
<coughs> เลิกทาส อันรัชกาลที่ 5 ปิยมหาราช จิตใจเป็นบุญ ไปเห็นคนตกทุกข์ได้ยาก ถืกโซ่ลงจ้องแล่งแก้ง เพิ่นเลย โอ้ย เมตตาไว้วัน เอาประชาธิปไตยสั่งให้ตัดเคียภู ก็เลยบ่ให้ผูกใส่โซ่ใส่หยังคือเก่านะ
เดี๋ยวนี้เจ้าเบิ่งอยู่ในหนังสือบ่พอ เจ้าฮู้มันสิได้มาเว้า
โอ้
เคียภูกูก็เกิดแล้ว
ตอนนี้มันตั้งผู้เฒ่าว่าเว้าสู่ฟัง เล่าสู่ฟัง <coughs> ท่านปิยมหาราชนี่เป็นผู้จิตใจบุญที่สุด เว้ามาแต่ต้นมันอีกบาดนี้ ตั้งแต่ครั้งพระนเรศวรมหาราช ไปเป็นตัวประกันอยู่พม่า 15 ปี
เอาขวดน้ำที่จะซื้ออันสองขวด เห็นขวดเดียวกัน
โอ้ย จักแล้วเรากูไปขังใส่ในท่อไว้หมด คันมีจั่งใดก็ได้ ในท่อได้ในถ้าคนมาเอาเท่านั้นแหละบัดนั้น มันเต็ม
เป็นจั่งใดจะไปยากกับมัน